ในคลิปนี้ครูก้อยมีเทคนิคที่น่าสนใจจากคุณครูสองท่านนะคะ ที่อยู่ในโครงการอ่านเขียนเรียนสนุกปั้นเด็กจิ๋วเป็นเด็กแจ๋วของมูลนิธิใบไม้ประสบบริษัทบางจากนะคะ เป็นเทคนิควิธีการนำพาเด็กเรียนรู้สระก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ เพราะว่าสระเนี่ยเป็นทักษะที่เด็กมักจะไม่ค่อยคล่อง แล้วก็จำสระจำทั้งรูปทั้งเสียงไม่ค่อยได้ดังนั้นคุณครูทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิควิธีการสอน แล้วก็การเน้นย้ำในแต่ละช่วงที่แตกต่างกันนะคะคุณครูท่านแรกที่จะนำพาคลิปมาให้ดูวิธีการสอนนะคะ ก็คือคุณครูจากโรงเรียนบ้านตือระนะคะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสอันนี้คือใต้สุดเลยนะมาดูเทคนิควิธีการปูพื้นฐานสระก่อนนำเข้าสู่บทเรียนของคุณครูกบนะคะหรือว่าคุณครูเจริญจิตที่โรงเรียนบ้านตือระอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสกันค่ะ เชิญค่ะ
อ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ป.1พร้อมหรือยัง โอเค อ่ะเริ่มใหม่หนึ่งสองสามสระอา สระอา สระอี สระ
ตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าคุณครูเขาจะมีการทำท่าประกอบกับสระแต่ละตัวที่เด็กๆเคยได้เรียนมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วเด็กๆก็ทำท่าตาม การทำท่าแบบนี้จะทำให้เด็กๆเชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงเสียงของสระไปสู่ภาพของการเป็นภาพจำสระรูปร่างของสระนะคะ ก็คือเชื่อมโยง ตัวสัญลักษณ์ของสระแต่ละตัวที่เคยเห็น สู่การทำท่าประกอบก็จะช่วยทำให้เด็กๆนั้นสามารถจดจำสระและพยัญชนะต่างๆได้แม่นยำมากขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ
อ่ะเรามาทบทวนซิสระที่เราเรียนไปแล้วสระที่หนึ่งคือสระ สระ สระอะเสียง สั้นสระอะเสียง เอาเสียงพร้อมกันอีกรอบหนึ่งสระ สระ โอเค
หลังจากเด็กๆทำท่าประกอบสระแต่ละตัวเรียบร้อยแล้ว ครูก็จะนำบัตรอักษรลักษณะแบบนี้นะคะ ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เด็กๆได้เห็นภาพสระที่อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นการ ทบทวนสระที่เคยเรียนมาก่อนหน้านี้ค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตอนตั้งแต่เปิดเทอมมาเนี่ยครูเขามีการปูฐานพยัญชนะกับสระกันมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าหลังจากที่เริ่มเรียนชาร์ตไวนิลชุดนี้นะคะ ก็คุณครูเขาก็จะมีการทบทวนสระ รวมถึงพยัญชนะที่เด็กๆเคยเรียนผ่านชาร์ตนี้มาก่อนแล้วเท่านั้นเพื่อเป็นการเน้นย้ำซ้ำทวนก่อนนำเข้าสู่บทเรียนค่ะ
อ่ะต่อไป สระที่สี่สระ อี สระ อี สระ อีสระอีเสียงสั้นหรือเสียงยาว เสียงยาว เสียงยาวเอาเสียงใหม่สระ อี สระ อีสระ อี โอเคสระอี
ในบางช่วงของการสอนครูก้อยจะขอเร่งสปีดคลิปนะคะ เพราะว่าวิธีการหรือว่าเทคนิคต่างๆที่ครูเขาใช้เนี่ยก็จะคล้ายๆกัน เหมือนกับที่เราดูมาก่อนหน้านี้ ในชาร์ตที่เห็นหน้ากระดานตรงนั้นเนี่ยวันนี้เด็กๆจะได้เรียนสระอือ ดังนั้นครูก็จะมีการนำพาสระอือมาให้เด็กๆทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เรียนไปแล้วเมื่อต้นเทอม เพื่อที่จะปูฐานก่อนให้เด็กๆรู้ว่าวันนี้เราจะเรียนสระอือกันนะ
อันนี้เรียกว่าตัวอะไร คอควายออกเสียงว่า คอ คอ อีกรอบหนึ่งคอ อันนี้คือ งองูงองูออกเสียงว่า งอ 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 อันนี้ตัว
หลังจากที่ได้ทบทวนสระไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะนำพาพยัญชนะนะ ซึ่งวันนี้เด็กๆจะได้เรียนพยัญชนะอักษรต่ำตามในชาร์ตที่อยู่ด้านหลังนะคะ ครูก็จะพาพยัญชนะอักษรต่ำแต่ละตัวมาให้เด็กๆรู้จัก พร้อมทั้งบอกด้วยว่า อย่างเช่นทอทหารออกเสียงว่าทอ นอหนูออกเสียงว่านอนะนอนอครูก็จะเน้นย้ำเสียงพยัญชนะ เพื่อที่จะนำพาไปสู่การแจกลูกสะกดคำตามชาร์ตไวนิลด้านหลังที่บนกระดานเลยค่ะ จากใต้สุดที่สุไหงโกลกเดี๋ยวครูก้อยจะพาขึ้นเหนือนะคะไปที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ไปพบกับคุณครูจิตราวดีที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายนะคะครูจิตราวดีหรือว่าครูหน่องเป็นครูสอนป.1 เหมือนกัน วิธีการนำเข้าสู่บทเรียนของครูหน่องเขาก็จะมีการปูพื้นฐานสระมาก่อนหน้านั้นนะคะ แล้วก็แต่ว่าวิธีการที่ครูก้อยสนใจนะคะคิดว่ามันน่าสนใจมากแล้วยังไม่เคยเจอคุณครูท่านไหนทำเลย แต่ว่าครูหน่องเนี่ยได้นำวิธีการเทคนิคนี้มาใช้แล้วมันน่าสนใจมากเลยนะคะ และที่สำคัญเด็กโรงเรียนบ้านห้วยทรายเป็นนักเรียนปกยนะคะ หรือว่ากะเหรี่ยงนะคะ ก็จะเป็นกะเหรี่ยง 100% เลยดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าครูจิตราวดีมีเทคนิคอะไรนะคะและถ้าใครสนใจก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ
วันนี้เราจะขึ้นชาร์ตของสระโอ หลายคนรู้จักเขาแล้วเนาะสระโอใช่ไหมคะทบทวนอันเก่าก่อนทบทวนอันเก่าก่อนเราเรียนสระอะไรมาแล้วบ้างตัวที่หนึ่งคือสระอาสระอาสระอีสระอี
ในเบื้องต้นก่อนที่จะพาเด็กๆอ่านแจกลูกสะกดคำตามชาร์ตไวนิลที่เห็นอยู่บนกระดานนะคะ ครูจิตราวดีหรือว่าครูโหน่งขออภัยนะคะเมื่อสักครู่นี้ครูก้อยเรียกชื่อผิดนะไม่ใช่ครูหน่องนะคะ แต่เป็นครูโหน่งครูโหน่งก็พาเด็กๆทบทวนสระที่เรียนไปก่อนหน้านี้แล้วผ่านตัวที่ครูโหน่งเขาเขียนไว้บนกระดานนะคะ ตรงนี้เขาก็พาอ่านไปเรื่อยๆจนครบทุกสระที่เด็กๆได้เรียนมาค่ะ
อ้าวมาเรามาขึ้นตัวที่14ก็คือสระโอ
จากนั้นครูโหน่งก็จะพาอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ ตามในชาร์ตก็จะไล่เรียงมานะคะ จนกระทั่งถึงตรงนี้ค่ะ ในกรอบสีเหลืองนะคะ ซึ่งเป็นคำสำหรับอ่าน ตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจลองมาดูเทคนิคของครูโหน่งกันค่ะ
โคโลเล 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 โคคือสระโอ โลคือสระโอ เลคือสระเอ รวมกันโคโลเลตามครูค่ะโค ตามครูค่ะตามครูโคโลเลโคโลเล โคโลเล โคโลเล
เทคนิคที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ตรงนี้เพราะว่าตั้งแต่ครูก้อยติดตามการสอนหลายๆโรงเรียนในโครงการมาเนี่ยยังไม่เคยเจอคุณครูท่านไหนนะที่ใช้เทคนิควิธีการนี้แบบครูโหน่งมาก่อนเลย ซึ่งวิธีการนี้ก็จะช่วยให้เด็กๆนั้นได้มีการทบทวนสระเป็นระยะระยะนะคะ เพื่อที่จะอ่านเป็นคำได้ด้วย แล้วก็รู้ว่าสระที่เขาอ่านอยู่นั้นคือสระอะไร
แคือสระ เทคือสระ โคคือสระโอ
หากคุณครูลองใช้เทคนิคนี้นะคะ ในช่วงต้นเนี่ยครูก้อยก็เชื่อว่าเดี๋ยวในลำดับถัดไปเมื่อเด็กเรียนสระเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆนะคะสระเดิมๆเหล่านี้ที่เขาเคยเรียนมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแม่นยำมากขึ้น ครูก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องมาคอยแนะนำหรือย้ำทวนแบบนี้อยู่เสมอๆแล้วว่าโคคือสระโอเลคือสระเอก็ไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงต้นของสระที่เด็กยังไม่แม่นเนี่ยก็การทำแบบนี้ก็ช่วยทำให้เด็กแม่นยำสระได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ครูท่านใดที่ยังกังวลว่าเราไม่ได้จบเอกไทยจะสอนได้ไหมครูจิตราวดีเนี่ยจบเอกชีวะนะคะจบชีวะแล้วปีนี้เป็นปีแรกที่มาทำหน้าที่ในการสอนเป็นครูภาษาไทยป.1 ด้วยนะคะดังนั้นก็ต้องชื่นชมมากทีเดียวนะคะทั้งครูจิตราวดีแล้วก็ คุณครูกบนะคะที่บ้านตือระนะคะก็คือคุณครูเจริญจิตนะทั้งสองท่านก็มีเทคนิควิธีการ พาเด็กสังเกตเรียนรู้สระที่น่าสนใจมาก ซึ่งบางท่านอาจจะทำวิธีการนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีเทคนิควิธีการอื่นที่น่าสนใจก็มาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันได้นะคะ ในช่องเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เพื่อที่จะได้เป็นวิทยาทานให้กับคุณครูท่านอื่น ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ร่วมกันด้วยค่ะ รับชมจบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานทางการศึกษา และอย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสสำคัญ ที่จะทำให้เด็กๆของเราอ่านออกเขียนได้กันนะคะ